ครับผม ยาม บังลั่นครับบังลั่นกระตุ่มใส่เอียนไว้ จักสิได้บ่ได้ น่าจะ บ่มั่นใจครับจักสิเข้าบ่เข้าครับ มาใส่ดึกครับ อาจจะบ่เข้าครับมาใส่ดึก คันเข้านี่ ถุงเหงื่อต้อง เข้านี่ถุงเหงื่อมันต้อง โผล่มาพี้ครับถุงเหงื่อบ่โผล่ บ่ขึ้นฟองขึ้นหยังครับ ลานเอียนเข้าต้องมีฟองครับ บ่มีเลยครับ มีส่วนครับมาใส่ดึกครับ มาใส่ดึก ต้องเพราะว่าต้องใส่แต่หัวค่ำครับ ใส่เอียน บ่มีเลยครับ อ่ะครับผม มาแม่นบ่เข้าครับมาเช็คเบิ่งแล้วเข้าครับ เข้าสองตัว เข้าสองหลังครับ ตุ่มหลังหนึ่งแล้วก็ บังลั่นหลังตัวหนึ่งครับ ทำไมตอดยากแท้เนาะ ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ สิบ่ใหญ่ปานใด มาใส่ ดึกครับ มาใส่ดึก ผลของการมาใส่ดึกครับ นี่ครับ ครับ เบิ่งตัวเอียนกันครับ ยัง นี่ครับยังดีกว่าบ่ได้ครับ สองตัวนะ อ่ามาเบิ่งกันครับ ได้อยู่ เขา ตุ่มตัวหนึ่งครับ เขาบังลั่นตัวหนึ่งสองตัวนี่ครับ ถือว่าพอได้อยู่ครับ มาใส่คำเนาะ มาใส่ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วครับ ครับใส่แต่ไว้กว่านี้ก็สิได้อยู่ครับ ฝากกดไลค์กดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand มายามตุ่มยามบังลั่นครับเขาย่างละโต ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับที่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ